ไป ไปครับผม บินคือเก่า พี่น้องผม อยู่ในช่องมินิคนหลังคันคือเก่าครับผม ไปครับผม พามาปล่อยว่าวคือเก่าครับผม สายมันกำลังมานะครับ ไอ้สาย มาแต่สาย สายนะครับ ตั้งขี่รถมาครับผม ลม 8 ตอนนี้ยัง 6 อยู่ ครับ เอาอีแดงนะครับ มื้อนี้ แดงกันลานจระพกนะครับ ลืมหางนะครับ บ่ใส่หางนะครับ ถอดหางนะครับ ตัวนี้ สายเบาครับผม อันนี้ลม 6 นะครับ จักหน่อยลม 8 นะครับ ครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องครับ เนี่ย มึงดึงที่ไหน
ดึง เสือมันปล่อย มันก็ขึ้นเลย
ตอนนี้อยู่เดี๋ยวบอกอยู่
เออ ตอนนี้
ดึงเสือกไว้นะ
บ่แล้ว ตอนนี้ดึงเสือกมันเก่งอยู่ มันดันก่อนล่ะ กำลังไล่เสือกไปเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไป ไปครับผม บินคือเก่าครับผม ไปแล้วครับ เดียวบ่ยากนะครับ เบาๆ นะครับ ลมเบาๆ นี่ขึ้นนะครับ ทางชมพูเฮานะครับ บ่พร่ำเพรื่อลีลานะครับ จะโยนขึ้นนะครับ ลอยอ่องๆ เนาะครับผม ครับผม เบาแฮงนะครับ ลมมื้อนี้ ธนูจนบ่ดังครับผม เอาขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นก่อนหมู่เลยครับผม แดงเฮานะครับ ลมบ่มีก็ปล่อยนะครับ เพิ่นบ่ปล่อยเฮาปล่อยนะครับ บ่คือหมู่ครับ เพิ่นนี่ พัชรพงษ์สาวนะครับ เพิ่นพาเฮ็ดนะครับ ปล่อยอย่างเดียวครับผม ลมบ่มีก็ปล่อยครับ พอลอยอ่องลองซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พาเอาอีแดงถอดหางเฮานะครับ ขึ้นนะครับ เลี้ยงถอดทางนะครับ ขึ้นคือเก่าครับผมวันที่5นะครับ อาจจะว่าเอาคลิปเก่ามาลงโมเมนต์นะครับนี่แรงวันที่5นะครับ บินคือเก่าครับผม ตอนนี้เอาขึ้น แล้วนะครับทางโพไซนะครับ ลมโมมีนะครับสายเบาขึ้นได้นะครับ จังหน่อยมันก็มาแล้วครับเอาขึ้นก้อนมูนะครับได้เปรียบครับเตียนในจังหน่อยครับพอเดี๋ยวออกกำลังกายครับผม สักมันก็ขึ้นนะครับบ่ยากนะครับ เบาแห้งครับตัวนี้ ธนูในข้างคือปั๊มเสือครับตอนนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพามาแลนวาวนะครับปล่อยวาวคือเก่าครับผม มักกะไหลถือใจก็กดแชร์ได้เด้อครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับขอบคุณครับ มาทานกันต่อเลยพี่น้อง